สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกๆท่าน เชฟยันสะกิดข่าว คลิปนี้นะครับเป็นคลิปพิเศษ หรือว่าคลิป special นั่นเองนะครับ ผมทำ YouTube ทำข่าวเสนอข่าว แล้วก็ผมได้ไปพาดพิงบุคคลคนหนึ่งนะครับ ที่ไม่ได้เล่นโซเชียลเลยนะครับ ไม่ได้จับโทรศัพท์นะครับ ไม่รู้เรื่องโซเชียลเป็นยังไง เผอิญนะครับ เพื่อนส่งข้อมูลมานะครับ ทำให้ผมนะครับได้ไปเอ่ยกระทบกระเทือนทำให้เขาเสียหายนะครับ บุคคลคนนี้ชื่อว่านางสาวปานนาคปัญจรัตนาหรือเกตนะครับ คราวนี้ก็เลยมาทำคลิปขอโทษ ขอโทษกันแล้วกันนะ ต่อไปเนี้ยผมจะไม่เอ่ยชื่อนี้ทำให้คุณเสียหายอีกต่อไป แล้วก็จะไม่พูดถึงบุคคลคนนี้อีกต่อไปครับ
กูจะบอกให้ <laughs> กูไม่กินหรอกหนังปลากรอบ <laughs> ไม่รู้เอาหนังอะไรมาใส่ หนังวัวหนังควายที่ไหนมาทำเป็นหนังปลาก็ไม่รู้ โอ้ย ครีมกระจอกกูก็ไม่ใช้ สบู่กระจอกกูไม่ใช้ กูจะบอกให้ เออ ครีมกูใช้ตลับหนึ่งเป็นพันสองพันกูจะบอกให้เนี่ย จากญี่ปุ่นทั้งนั้นเลย มีคุณภาพจ้า ลิปสติกก็หลอดละ700-800นะจ๊ะ โอเคนะ รับทราบ เออ วันนี้กูไปหา กูออกนอกบ้านอะ รายได้กูเป็นหมื่นแล้ว วันนี้กูจะบอกมึงให้ เออ กูออกแป๊บเดียว แค่ชั่วโมงเดียวน่ะ รายได้กูเข้ามาเป็นหมื่น รอบบ่ายอีก กูจะบอกให้วันนี้น่ะ วันนี้รายได้กูเยอะ เออ เข้าใจหรือเปล่า แก่อย่างมีคุณภาพ แก่อย่างมีศักดิ์ศรี ไม่ได้เกี่ยวเหี่ยวเหี่ยวยานยาน โอ้ย กูอยากโชว์มึงว่ะ <laughs> กูไม่อายหมา กูโชว์มึงได้เลยอีดี ที่พวกสาวๆที่มึงบอกว่าไม่แก่ไม่เหี่ยวไม่ยาน เพราะอะไรรู้เปล่า จมูกก็มีแต่ของปลอม ยัดเข้าไปสิ เมื่อไหร่น่ะ มะเร็งจะแดกจมูก นมก็มะเร็งอ่ะจะกิน เนี่ย ยัดเข้าจักแร้เนี่ย ของปลอมมันน่ะ มึงรู้หรือเปล่า เออ อยากให้ใหญ่ อยากให้อันนี้น่ะ เนี่ย เขาทำยัดเข้าตรงจักแร้เนี่ย เออ มึงจะเอานมใหญ่ขนาดไหน พวกนั้นมีแต่เสริม กูบอกให้ หัวนมนี่สีชมพูเลย แต่พวกสูน่ะ ไปเสริม นมไม่มีไปทำ จมูกไม่มีก็ไปทำ หน้าเหี่ยวก็ไปทำ กูนี่ไม่ทำอะไร นมกูก็ไม่เสริม จมูกกูก็ไม่เสริม แต่นมกูน่ะตั้งยิ่งกว่าอะไรดี ชี้หน้ามึงก็ยังได้เลย กูจะบอกให้
ไม่ได้ดูที่อื่นเลยนะครับลุงช่างไม่ดูที่อื่นเลย ดูที่โนตมอย่างเดียว